สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอนะคะ มาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวเนาะประจำงวดวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2567 มาฝากในคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมนะคะคุณพ่อคุณแม่ รวมแนวทางลาววันนี้ 5 สำนักในคลิปเดียวนะคะ ก็จะประกอบด้วยแนวทางของน้องโอเล่นะคะเซียนโคราชเซียนสิรินธรนะคะเซียนสองห้องนะคะ แล้วก็ปู่618ซุ่มเงียบนั่นเองค่ะสำหรับผู้ใดนะคะที่รอแนวทางของผู้เฒ่านำโชคเซียนซองได้ลงไปแล้วก่อนหน้านี้เด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับบทสัมภาษณ์นะคะ แนวทางลาวบวกน้อยนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ได้จัดการลงให้คุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะจังใดผู้ใดเป็นแฟนครับพ่อเบิ่งคลิปนี้จบก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าเฝ้ากดออกไปตอนนี้นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วค่อยไปดูแนวทางค่อยไปดูคลิปของผู้เฒ่านำโชคก็ได้เหมือนกันนะคะจังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆเด็ดๆในคลิปนี้เนาะเขามาแล้วก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันน้ำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้เซียนซองนะคะ แล้วก็ฝากกดคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรยังไงนะคะโตเลขแนวทางเป็นตะคือบอหรืออีหยังจังใดนะคะ หรือว่าล่อแนวทางเอียงของผู้ใดอยู่คอมเมนต์มาเว้ามาพูดมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวเซียนซองตามอ่านให้ถ้าเกิดว่าแนวทางใดที่ยังบ่ลง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หาบ่เจออีหยังจังเดียค่ะเซียนซองจะได้เขาไปตอบให้เนาะพูดคุยกันมาได้เลยนะคะอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้เซียนซองจะจวดจ้าดฟาดยาวเลยนะคะ เพราะว่า แนวทางลาวกับมือนี้ก็มีแนวทางลาวบอแต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยนี่มันจ่อมันจันแล้วพรุ่งนี้แล้วนะคะ จะถึงเลขรัฐบาลไทยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เซียนสองก็ต้องรีบนะคะ เอาแนวทางที่มีที่มาล่อจออยู่นี่นำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิงภายในมือนี้นะคะ จะทำลงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่บ่พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะบ่พลาดแม้แต่ แนวทางเดียวเนาะจังในมือนี้กะอย่าหนีไปใส่ห้ามหนีจากกันเด็ดขาดนะคะ อยู่น้ำเซียนซองบัดมือละมือนี่เบิ่งเซียนซองจนตาเปียกตาจืดโลด <laughs> พลาดบ่ได้ดิคุณพ่อคุณแม่มันไก่มันจ่อมันจันแล้วเนาะอ้าว ก่อนสิไปเลขไทยเฮากะเอาจวดเลขลาวก่อนนะคะเฮ็ดให้มันแล้วมันเสร็จเพราะว่าเลขลาวสิออกแล้วดิออก2 ทุ่มมื้อแลงนี่ดิแต่ว่ารัฐบาลไทยยังมืออื่นได้อยู่เนาะเฮากะมาจวดลาวก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเสร็จลาวเราค่อยไปต่อไทยก็ได้นะคะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ ประจำงวดวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 67 นะคะเซียนสองขอเริ่มสำนักแรกนะคะ มาเริ่มกันที่แนวทางของเซียนโคราชกันเลยค่ะ มือนี้นะคะเซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่8กับ9พร้อมฟันเน้นไปที่เลข8นะคะส่วนหลักลอยที่ฝากไม่ FC ได้พิจารณาเนาะเซียนโคราชเฮ็ดมาได้4ตัวก็มีเลข1เลข6เลข8เลข4แต่ว่าวงกลมไปที่เลข1กับเลข6ในส่วนหลักลอยนะคะ ส่วนตัวจับคู่ที่เซียนโคราชจับมาให้นะคะก็มี1 4 8 6 8 5 4 6 8 4 8 1กันไปที่96 36แล้วก็83ค่ะ ส่วนโตเน้นนักนะคะเซียนโคราชชอบส่วนโตนะคะ4หางมือนี้เนาะเพิ่นเน้นไปที่1 4 8 6 4 6แล้วก็48คุณพ่อคุณแม่มักส่วนโตของเพิ่นเองนะคะ ฝากเลข3ตัวมา2หางนะคะแล้วก็เลข4ตัวอีก2หางเช่นเดียวกันนะคะเลข3ตัว614 613ส่วนเลข4ตัว8614แล้วก็9614นั่นเองค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางแรกนะคะเซียนโคราชนะคะแคปหน้าจอนะคะคุณพ่อคุณแม่ โอเคเอาลงเลยแล้วบานเนี่ย พักแขนเนี่ยจักหน่อยนะคะ มาต่อสำนักที่2กันนะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะ มือนี้ตั้งใจฟังแน่จักหน่อยนะคะมีพิเศษเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะลาววันนี้เด่นวิ่งรูดไปที่7เม็ดเดียว3ตัว2หางที่ฝากมาก็มี871แล้วก็870ส่วนเลข3ตัวอ๋อไปค่ะส่วนเลขจับคู่จับมาให้3หางแค่นๆนะคะ71 78 72เบิ้งโตเลขก่อนคุณพ่อคุณแม่บาทที่นี่ มีที่ดีที่เด็ดสำหรับปู่618สิเว้าสู่ฟังนะคะ ปู่บอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะฝัน ว่าย่างไปเราไปเห็นนะคะ งูกับป่าคอนะคะปลาช่อนนะ ภาษาแปลไทยเป็นลาวแปลอีสานเป็นไทยนะคะ ปลาช่อนกับงู อยู่ต่อหน้ากันจังซี่ล่ะกำลังสิกัดกัน ที่แรกปูนึกว่าแม่นงูสิกัดปลาช่อน ไปจังไหนปลาช่อนงับหัวงูว่าสั่น <laughs> กลายเป็นปลาช่อนงับหัวงูนะคะปลาช่อนงับหัวงูแล้วบ้านนี้งูมาพันปลาช่อนนี่บัดนี้คุณพ่อคุณแม่ ตายนำกันทั้งคู่ว่าสั่น งูตายย้อนปลาช่อนคาบหัว บ้านนี้ปลาช่อนตายย้อนงูเกี่ยวงูรัดหั่นน่ะแหม่ นี่ล่ะคือความฝันของปูปูก็เลยว่า จักมันสิเป็นลาวหรือเป็นไทยเนาะมื้อนี้มีลาวให้ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะตีเป็นหยังตีบอก ปูตีเป็น งูเป็น7ว่าซั่น งูเป็น7รัดเกี่ยวกันนี่ มันพันกันเนาะตีเป็น8ว่าซั่นน้ำตีเป็น1แล้วก็มีถ้าไตเป็น0ปู่ก็เลยตีเป็นเลข3โตนี่มาได้2หาง871นะคะแล้วก็870นะคะอันนี้คือจากความฝัน คุณพ่อคุณแม่จะตีเป็นหยังคิดว่าจะเป็นลาวหรือเป็นไทยกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะปู่ฝันเมื่อคืนนี้เนาะมันก็ไก่เทิงรัฐบาลไทยเทิงเป็นลาวพร้อมนะคะปู่ก็เลยว่าเอาลองลุ้นลาวก่อนเบิ่งกันนะมันสิมาแท้บ่ถ้ามานี่อาจจะบ่ไปไทยบ่หรืออีหยังจังใดนะคะ FC ลองดูเนาะปู่เพิ่นฝันวางสี่ก็เลย อยากให้เอามาแบ่งปันเอามาเว้าสู่ FC ฟังเช่นซองก็เลยเว้าตามที่ปู่บอกมาค่ะล่ะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูนะคะ อ่ะวนเข้ามาเลขลาววันนี้นะคะต่อสำนักที่3ค่ะ ต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่กันเลยนะคะ ลาววันนี้น้องโอเล่เด่นวิ่งไปที่4กับ1พร้อมฟันเน้นๆไปที่เลข4ค่ะ จับคู่มาก็มี1 1ขออภัยค่ะ4 1 4 2 4 5 4 8 4 9 1 2 1 3 1 5 1 8 1 9โตที่น้องโอเล่เน้นนักนะคะมือนี่เน้นๆอยู่4หางนะคะเพิ่นเน้นไปที่4 2 4 5 1 3แล้วก็1 9เนาะในส่วนเลขจับคู่ ฝากเลข3โตมากคือเก่านะคะมือนี้ฝากมากก็มี4 1 3 1 4 5 5 1 9 4 9 1 9 4 2 5 1 8และก็125ค่ะ ส่วนโตที่เพิ่นเน้นนักนะคะในส่วนเลข3โตก็คือ3โตแรกค่ะละ4 1 3 4ขออภัยค่ะ1 4 5แล้วก็5 1 9ค่ะ เส้นซองเบิงเหล็กกับด่านคุณบอกคุณแม่มันก็เล่นงงๆแน่ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอ่านผิดอ่านถูกนะคะตาก็เริ่มไล่แล้วนะ <laughs> ตาไล่เลขแล้วคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อสำนักที่4นะคะมาต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ สำหรับลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องให้เด่นวิ่งไปที่7กับ9จับคู่มาให้ก็มี7 4 7 5 8 7 6 7 9 4 9 5 7 9 6 9ค่ะ เลขจับคู่พอเซียนสองห้องมักแห้งอยู่4หางนะคะเน้นไปที่7 4 7 5 9 4 9 5เนาะ ส่วนเลข4ตัวนะคะขอฝากหน่อย2หางนะคะแล้วก็มี3ตัวมาฝากอีก2หางนะคะเลข4ตัวก็มี4 9 5 7 7 4 5 9ส่วนเลข3ตัว975แล้วก็459ค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดแคปหน้าจอกันก่อนนะคะ นับ1ถึง5จะเอาลงแล้วนะคะ แขนสั่นแล้วค่ะตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาขึ้นไปหอด10ต้องบันว่าสินับหอดหาหนึ่งก็ได้ <laughs> เสียนซองกันได้โอ้ยเป็นไปทั่วแล้ว เอาปิดท้ายนะคะสำนักที่5นะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ ลาววันนี้นะคะเซียนสิรินธรเด่นไปที่8กับ2รอง4คือเก่าเหมือนเดิม ขอเน้นโตเด่นโตวิ่งคือเก่าเด้อวสันพ่อว่า ส่วนตัวจับคู่ที่จับมาให้ในวันนี้นะคะ80 82 83 84 72 89กันไปที่88แล้วก็99ค่ะ มือนี้พิเศษนะคะมีโตเน้นมาให้พร้อมนะคะพอเซียนสิรินธรเน้นไปที่80กับ84เนาะ มักแหงกว่าหมู่วสันมือนี้ ลองพิจารณาเบิ้งนะคะขอฝากเลข4ตัวหน่อย2หางนะคะ8049แล้วก็8904ค่ะมันโตเก่ากันตัวนี้ <laughs> สลับมาให้เลยนะคะแล้วก็ฝากเลข3ตัวมา6หางเนาะ284 285 868 289 984แล้วก็855ค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางวันนี้ของเซียนสิรินธรนะคะ โตเด่นของพ่อนี่ก็มาแทบทุกงวดเลยดิคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะว่าตัวใดเป็นตะคือนะคะ เอา ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรวมแนวทางลาววันนี้5สำนักในคลิปเดียวนะคะจัดให้เรียบร้อยแล้ว FC ลองพิจารณาดูนะคะว่าของผู้ใดเป็นตะคือโตใดเป็นตะผ้าเฮ้าเฮงเฮ้าหมานนะคะสรุปแล้วมือนี้แนวทางเลขลาวของทางช่องบุญนำโชคก็มี6สำนักด้วยกันคลิปนี้5แล้วก็ไปรวมของผู้เฒ่านำโชคเป็น6นะคะลองดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูให้ครบทุกสำนักนะคะจังสิวิเคราะห์ถึกเนาะว่าตัวใดสิผ้าเฮ้าโชคเฮ้ามีชัยเฮ้าได้รับเงินรับทองมื้อแรกนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่มีโชค มีโชคมีชัยนะคะมีทุนมีฮ้อนเฮาสิมีโชคมีทอน <laughs> มีทุนมีฮ้อนนะคะแรงนี้ยิบจับตัวใดกะขอให้ออกตัวที่ FC เลือกไว้เพราะว่า รางวัลใหญ่รอเฮาอยู่มืออื่นนี้รัฐบาลไทยมืออื่นนี่คุณพ่อคุณแม่เนาะเลขลาวมือนี้ให้ได้โชคให้หมานให้ได้เฮกันก่อนนะคะรับทรัพย์ก่อนไปรับทรัพย์ใหญ่พรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แซนสองขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่าจะไปทำแนวทางดีๆเด็ดๆของรัฐบาลไทยให้คุณพ่อคุณแม่ดูต่อนะคะคลิปหน้าบอกได้เลยที่เด็ดคักหลานรักนำโชคมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ ที่ดีที่เด็ดมากสำหรับงวดนี้นะคะ จังได้ฝากติดตามคลิปถัดไปนำแน่เนาะคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ